เจอแล้วนี่ไงเตียงของเรา ตอนนี้ตูนกำลังจะไปขึ้นรถบัสที่ bus station ชื่อว่าโยกิ restaurant โรงแรมบอกว่าค่าโดยสาร สี่ร้อย รูปีนะ แต่พอมาถามปุ๊บ คนขับบอกว่ามันรถติดนะ ขอ ห้าร้อย เออโอเค ห้าร้อยก็ ห้าร้อย <laughs> Bad traffic <laughs> ยังไม่ทันไปไหนเลย รถติดละ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถบัส ไป นี่ก็ถึงแล้วสถานีรถบัส แต่ว่ายุ่งมากคนเยอะมาก เราเจอบริษัทรถบัสที่เราจะไปแล้วคือ Dolphin House Travel ใช่ไหม ชื่อว่าอะไรวะ เออ Dolphin Travel House เขาบอกว่าให้ไปหาเขาก่อน สิบเอ็ด เอ่อ ก่อนห้าทุ่มสิบห้านาที เออ เพราะว่ารถบัสจะมาก่อนหน้านั้นให้เราไป standby ระหว่างรอขึ้นรถบัสเราก็มากินข้าวผัดโอ้ยลมแรงมาก เราก็มากินข้าวผัดอินเดีย มันเป็น fried rice garlic fried rice มาลองดูกันเดี๋ยวว่ารสชาติจะเป็นยังไง คือเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาทำผิด
Oh no!
เขาก็เลยไปแก้มาให้เรา ตอนนี้ข้าวผัดเราก็มาแล้ว นี่ข้าวผัดเรามาชิมกันดีกว่าว่าข้าวผัดอินเดียจะเป็นยังไงนี่หรอข้าวผัดคือข้าวผัดกระเทียมธรรมดาของไทยเลยข้าวผัดธรรมดาข้าวผัดใส่ไข่อ่ะ ตอนนี้นะ เราก็รอรถบัส รอมาจะชั่วโมงกว่าแล้ว ก็ยังไม่มา แต่เขาบอกว่ารถจะมาตอนห้าทุ่มตรง โอเคไปได้ละ รถมาละ เรากำลังจะขึ้นรถนอน กันแล้วนะอ๋อ no I will inside yep เพราะว่าเรามีเขาถามว่าเราอ่ะจะเอากระเป๋าไปเก็บไหมเราก็ตอบว่าไม่ เพราะว่าเราอ่ะมีของที่เราจะต้องใช้ เอ้ยเหี้ยโอเค ต้องหาก่อนเป็นเตียงยี่สิบสี่วะ โอเค เจอแล้วนี่ไงเตียงของเรา ตอนนี้เราก็อยู่บนรถนอนอินเดีย นี่โคตรแคบ มองไม่เห็นอะไรเลยข้างนอกอะคือว่า ดีแล้วที่เราเลือกแบบเดี่ยวอะ เจ็ดโมงครึ่งแล้วตอนนี้กี่โมงวะตอนนี้เอ่อเจ็ดโมงสามสิบห้าเราถึงเมืองออรังกาบัดแล้ว แล้วก็เรียกตุกตุกไปที่ โรงแรมโซสเทล ราคาห้าสิบรูปีถือว่าไม่แพงมากยี่สิบห้าตอนแรกคิดว่าหูรวมพันแบบสองร้อย สองร้อยรูปีอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้ โอเคเป็นราคาที่เรารับได้ มาถึงปุ๊บมีคนมารอเต็มไปหมดเลยแล้วก็แย่งเราเขาก็ห้าสิบกันหมดแล้วก็โอเคห้าสิบก็ห้าสิบจริงๆแล้วเราคิดว่ามันน่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้ารูปีสามสิบรูปีก็ได้แต่เราเป็นนักท่องเที่ยวไงยังไงเราก็ต้องจ่ายแพงคนอื่นเขาอยู่แล้ว อากาศเย็นมากเมืองออรังกาบัด อ่ะดูบรรยากาศรอบๆออรังกาบัดนะ ออรังกาบัดเป็นเมืองอากาศเย็นมากตอนนี้ตูนใส่รองใส่เอ่อขาสั้น เดี๋ยวเฮ้ยเย็นโว้ย มา ขอเช็คอินโรงแรมก่อนหนาวโว้ย